สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Punnasit Datha รหัสนักศึกษา บี หกหกหนึ่งเจ็ดหกสองสอง นะครับ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาสำคัญของเนื้อหา week ที่สองนะครับ เรื่องระบบรวบรวมน้ำเสียและระบบระบายน้ำฝนนะครับ หนึ่ง ประเภทของระบบรวบรวมน้ำหัวใจสำคัญคือการแยกระบบ สอง ประเภทหลักออกจากกันคือ หนึ่ง ระบบท่อระบายน้ำรวม หลักการก็คือใช้ท่อเดียวกัน รวบรวมน้ำเสียและน้ำฝนด้วยกันนะครับ การทำงานคือในสภาวะปกติคือฝนไม่ตกนะครับ น้ำเสียทั้งหมดจะไหลไปที่โรงบำบัด แต่เมื่อฝนตกหนักน้ำส่วนเกิน คือน้ำฝนบวกน้ำเสียเจือจางนะครับ จะถูกระบายทิ้งลงแหล่งน้ำโดยตรง ผ่านบ่อผันน้ำเสียหรือ ซี เอส โอ นะครับ ข้อเสียก็คือก่อให้เกิดมลพิษต่อแหล่งน้ำในช่วงฝนตกนะครับ แล้วก็มีอัตราการไหลไม่คงที่ทำให้ควบคุมอุปกรณ์บำบัดได้ยากนะครับ อันที่สองก็คือระบบท่อระบายแยกนะครับ หลักการก็คือแยกท่อชัดเจนสองระบบคือท่อน้ำเสียแล้วก็ท่อระบายน้ำฝนนะครับ โดยท่อน้ำเสียก็คือรวบรวมน้ำเสียจากบ้านเรือนเท่านั้นและส่งไปโรงโรงบำบัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนท่อระบายน้ำนะครับ คือรวบรวมเฉพาะน้ำฝนแล้วก็ระบายลงแหล่งน้ำโดยตรงนะครับ ข้อดีก็คือควบคุมอัตราการไหลน้ำเสียได้คงที่ดีกว่า แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อแหล่งน้ำเมื่อฝนตก เหมาะสำหรับชุมชนที่วางแผนใหม่นะครับ ต่อมาจะเป็นหัวข้อที่สอง คือองค์ประกอบแล้วก็สำคัญในระบบนะครับ โดยระบบรวบรวมน้ำจะไม่มีไม่ได้มีแค่ท่อนะครับ แต่มีส่วนประกอบหลักๆที่คนรู้จักดังนี้ก็คือท่อประเภทต่างๆ เช่น ท่อจากอาคาร ท่อแขนง ท่อหลัก และก็ท่อดักน้ำเสียนะครับ อีกอย่างก็คือบ่อตรวจนะครับ ใช้สำหรับลงไปตรวจสอบบำรุงรักษาทำความสะอาด หรือใช้เป็นจุดเชื่อมต่อท่อนะครับ อีกส่วนต่อมาก็คือหลุมรับน้ำนะครับ มักใช้กับท่อระบายน้ำฝนเมื่อดักกรวดทรายแล้วก็ขยะไม่ให้เข้าไปอุดตันในท่อนะครับ สถานีสูบน้ำเสียนะครับ ใช้ในพื้นที่ที่น้ำไม่สามารถไหลตามแรงโน้มถ่วงได้ เช่น พื้นที่ราบมาก หรือต้องส่งน้ำไปไกลนะครับ อีกอันก็คือท่อหลักความดันนะครับ คือท่อที่รับน้ำต่อจากสถานีสูบน้ำโดยน้ำจะไหลด้วยแรงด้วยแรงดันที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช้แรงโน้มถ่วงนะครับ ต่อมาจะเป็นหัวข้อที่สามนะครับ ปัจจัยสำคัญในการออกแบบนะครับ part ที่หนึ่งของในเรื่องของการการหาอัตราการไหลนะครับ ก่อนเราจะสร้างท่อนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าต้องต้องออกแบบท่อรับน้ำได้มากแค่ไหน ท่อน้ำเสียออกแบบให้รับอัตรา รายชั่วโมงสูงสุดหรือ Qmax H นะครับ ท่อระบายน้ำฝนออกออกแบบให้รับอัตราไหลน้ำท่าสูงสุดหรือ Peak Runoff นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือท่อระบายรวมนะครับ ออกแบบให้รับ Peak Runoff บวกกับ Q Max H นะครับ โดยการคำนวณ Peak Runoff หรืออัตราการไหลน้ำท่าสูงสุดจะใช้วิธี Rational Method นะครับ โดยสูตรการคำนวณก็คือ Q เท่ากับ ซี ไอ เอ นะครับ โดย Q ก็คืออัตราน้ำอัตราไหลน้ำท่าสูงสุดนะครับ คือสิ่งที่เราอยากรู้ C คือสัมประสิทธิ์น้ำท่าอยู่ประมาณ ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ คือสัดส่วนที่น้ำฝนจะกลายเป็นน้ำท่า พื้นที่ทึบน้ำไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือถนนนะครับ นี่คือ C สูงนะครับ ส่วนพื้นที่ที่ซึมน้ำ เช่น สวนหรือสนามหญ้า อันนี้จะเป็น C ต่ำนะครับ A ก็คือพื้นที่ระบายน้ำนะครับ Service Area นะครับ แล้วก็ I คือความเข้มฝนนะครับ โดยฝนตกหนักแค่ไหน แล้วก็มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยในการหาค่า I นะครับ ความเข้มฝนนะครับ เราต้องรู้ปัจจัย สอง อย่างคือ คาบอุบัติฝน จะออกแบบเพื่อรับฝนพายุใหญ่แค่ไหน เช่น พายุ ห้า ปี สิบ ปีนะครับ ยิ่งคาบอุบัติฝนนาน ท่อก็จะยิ่งใหญ่แล้วก็แพงขึ้นนะครับ โดยทั่วไปเขตที่อยู่อาศัยใช้ประมาณ ห้า ปีนะครับ ส่วนเขตพาณิชย์จะใช้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีครับ ข้อ สอง ก็คือเวลารวมตัวเวลารวมตัวของน้ำท่านะครับ คือเวลาที่น้ำฝนไหลจากจุดที่ไกลที่สุดในน้ำในพื้นที่มาถึงจุดที่เราออกแบบ โดยก็คือ ที ซี เท่ากับ ที ศูนย์ บวก ที ดี นะครับ หรือเวลาน้ำไหลบนผิวบวกเวลาน้ำไหลในท่อนะครับ แล้วก็ข้อที่ สี่ ก็คือปัจจัยสำคัญในการออกแบบนะครับ part ที่ สอง ในเรื่องของการออกแบบท่อนะครับ เมื่อเรารู้ Q หรืออัตราการไหลแล้วนะครับ เราก็จะมาออกแบบท่อโดยใช้สมการของ Manning นะครับสำหรับการไหลแบบตามแรงโน้มถ่วงนะครับ ในการออกแบบมีข้อบังคับที่สำคัญมาก สี่ ข้อที่ควรตรวจสอบก็คือ หนึ่ง ความเร็วต่ำสุดนะครับทำไมเราถึงตรวจสอบเพื่อป้องกันไม่ให้แข็งแรงเอ่อเพื่อไม่ให้ของแข็งในน้ำเสียตกตะกอนนะครับ ค่าที่ใช้จะต้องมากกว่า ศูนย์จุดหก เมตรต่อวินาทีนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือความเร็วสูงสุดนะครับ เพื่อป้องกันการกัดกร่อนนะครับสึกหรอของท่อจากกรวดทรายที่ไหลมากับน้ำนะครับ ค่าที่ใช้จะต้องน้อยกว่า สองจุดห้า ถึง สาม เมตรต่อวินาทีนะครับ ข้อ สาม คือขนาดท่อที่เล็กที่สุดนะครับทำไมถึงคำนึงก็คือเพื่อป้องกันการอุดตันจากขนาดเศษขยะหรือเศษไม้นะครับ ค่าที่ใช้ท่อน้ำเสียชุมชนจะต้องมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรหรือ แปด นิ้วนะครับ ข้อที่ สี่ ก็คือระดับน้ำในท่อนะครับ ต้องออกแบบให้น้ำไหลไม่เต็มท่อนะครับ เช่น ไหลไหลที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของท่อสูงของความสูงท่อนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ว่างสำหรับการระบายอากาศ ป้องกันการเกิดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ เอ่อ ที่จะเปลี่ยนเป็นกรดซัลฟิวริก กรดกัดกร่อนท่อ และเพื่อเป็น safe factor นะครับ เผื่ออัตราไหลที่สูงกว่าคาดการณ์ ตัวแปรหลักในการออกแบบคือความลาดของท่อนะครับหรือ slope นะครับ เราต้องปรับความลาดท่อให้เหมาะสม เพื่อให้ความเร็ว V อยู่ที่ระหว่าง ศูนย์จุดหก แล้วก็ สาม เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ